สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง Hamtaro Gamer วู้ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Identity V กันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นทางฝั่งของ Survivor กันเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเข้าเกมกันเลย พอดีว่าผมได้โทรศัพท์ใหม่มาก็เลยว่าจะกะเอามาทำ YouTube ซะหน่อยเพราะว่าเครื่องเก่ามันแหลกมากครับ ไม่สามารถ จะถ่ายพวกอย่างนี้ได้ ถ้าใครอยากจะมาเล่นด้วยกันก็แอดมาได้นะครับ นี่ตามชื่อตรงนี้เลยนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นตัวของน้องบอดหรือน้องไมอานั่นเองนะครับ ผมไม่ค่อยเข้าใจว่าการอัดวิดีโอของหน้าจอมันเสียงเกมมันเบามากเลยครับ ผมไม่รู้นะว่า ในคลิปวิดีโอ ที่ผมทำอยู่ตอนนี้มันจะได้ยินเสียงเกมดังหรือเปล่าหรือมันจะเบาไป ถ้าใครรู้ก็ช่วยแนะนำมาได้นะคะว่าต้องทำยังไง เพราะผมรู้สึกว่าอัดมาหลายรอบแล้วมันเสียงเกมมันจะเบามากๆเลยอะ ตอนนี้ก็จะพยายามเล่นให้เต็มที่นะครับ ทางโทรศัพท์ที่ผมอัดอยู่เป็นเครื่องvivo Y11 นะครับ เกิดมา ที่ไหนเอ่ยโบสถ์ศรีชาติ ปักแป๊กปักแป๊กอูอูอูแหลกแหลกอูแหลกแหลกอูแหลกแหลกโอ้ my god ก่อนอื่นก็เคาะไม้ก่อน Hunter เป็นฝั่งของหมึก สวนทางดีกว่า เวลาผมเล่นไมอายผมชอบตายคนแบบ คนแรกๆตลอดเลยผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ทำไมคนต้องมูลี่น้องด้วย น้องบอดทำอะไรผิดหรอ ตอนนี้ก็ปั่นไฟไปก่อนนะครับ ส่งสัญญาณบอกเพื่อนก่อน ตั้งใจถอดรหัสนะ ตอนนี้สถานการณ์ยังปกติอยู่อ่ะ ก็ปั่นไฟชิวๆไปก่อน เอา พูดปั๊บก็เจ็บเลยนะ ทำใจดีๆกันไว้นะทุกคน น้องบอดปั่นเองทุกคน เดี๋ยวน้องแบกเอง ตอนนี้ จนถึงตอนนี้ตัวทางฝั่งของน้องไมอายก็ยังเป็นตัวที่ปั่นเร็วที่สุดในเกม เสร็จไปแล้วครับ3เครื่องด้วยความรวดเร็ว ฮันเตอร์เขาน่าจะหัวร้อนอยู่นะ อ้าวหัวใจดัง อ้าวอยู่ตรงนี้เองหรอกเหรอ จุกกันไปนะเดี๋ยวน้องปั่นเอง ปักแป๊กปักแป๊ก ส่วนผมนี่ก็จะ เล่นเป็นทางฝั่งของน้องไมอายแบบ ตัวไมอายจะเป็นเมนหลักผมนะครับ การเล่นทุกครั้งผมจะเล่นไมอายเป็นเมนหลัก เพราะว่าผมชอบน้องน้องน่ารักดี อ้าว น้องสำรวจล้มไปแล้ว เหลือเครื่องสุดท้ายน่าจะรอเพื่อนไปช่วยแล้วก็จะจุด เราบอกเพื่อนก่อน ตอนนี้ 45% แล้วนะ ทำใจดีๆไปก่อนนะ ใครก็ได้ไปช่วยเขาหน่อย ผมจะส่งสัญญาณบอกเขาเรื่อยๆนะว่าเครื่องถอดรหัสก็จะเสร็จแล้ว ฮันเตอร์เดี๋ยวนี้เขาเฝ้าเก่งเนาะ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าผมคิดเองหรือเปล่า คือตอนนี้ที่ผมเล่นอะไม่ว่าจะลงแรงหรือเล่นปกติก็แล้วแต่ ทุกคนเขาชอบ ฆาตกรเขาชอบเฝ้า อ้าว พี่สมรสีไม่มีลูกเองเหรอ ตายแล้ว ผมกำลังจะคิดอยู่ว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกมเป็นเกมเมอร์หรือจะ ไปเป็นภาคการ์ตูนดี กำลังลังเลอยู่ก็เลยละว่าจะลองทำเป็นเกมเมอร์ดู ถ้าไม่ไหวจริงๆก็จะลองทำเป็นแนวแบบภาคการ์ตูนแทน ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็ช่วยคอมเมนต์กันได้นะคะ อยู่ไหนกันเอ่ย ไม่รู้ว่ามันจะได้ยินเสียงเกมหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้ยินก็ขออภัยมันด้วยนะ คือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเขาอยู่ไหนกัน มาแล้ว อ๋อ อู้ตาแดงน้องมองไม่เห็นน่ะ อ๋อ มองไม่เห็นน่ะ ก็นึกว่าไม่มีตาแดงว่าจะสวนกระแสซะหน่อย น้องมองไม่เห็นมันมืดอ่ะ อ้าว เอาล้มกันหมดเลย เอาล้มกันหมดเลย ไม่ได้นะ ติดตามชีวิต ฆาตกรเฝ้าประตูนี้แล้วก็ไปอีกประตูหนึ่งสิครับ พี่เก๋ พี่เก๋ออกประตูแล้วครับ ออกประตูแล้ว พี่เก๋ออกประตูแล้ว อ้าวล้มแล้ว พี่สมรศรีล้มแล้ว ผมว่าคลิปมันอาจจะน่าเบื่อไปนะคะ งั้นตัดไปอีกเกมหนึ่งเลยแล้วกันเนาะ ผมเปลี่ยนใจละ มาเล่นทางฝั่ง Hunter บ้างดีกว่า ตอนแรกก็กะว่าจะทำเป็นคลิปแบบ เล่น Survivor ล้วน แต่ คิดไปคิดมาอยากลอง เล่นเป็น Hunter บ้าง ตอนอัดคลิปก็อาจจะเก่งๆบ้าง <laughs> เริ่มนาอิฟอย่างนั้นเหรอ สวมบทบาทหน่อยละกันนะคะ เออ นางรันจวน เธอคิดเธอว่า ลิ้นพันขออภัยครับ เธอคิดอย่างนั้นเหรอว่าเธอสวยกว่าฉันนะฮะ ฉันสวยกว่าเธอเยอะจ้ะ ตอนนี้มีผู้ชายสองคน นางรันจวนจะต้องตายด้วยฝีมือของฉันเท่านั้น ติดมาจากแม่คิวอีกแล้วว่าการพูดการจาด้วยอะไรกัน นี่ก็เป็นคลิปแรกสำหรับเกม Dentity V นะครับ ถ้า มีอะไรติเตือนได้กันนะครับ ผมจะปรับปรุงเนาะ อยู่ไหนกันเอ่ย รอยเท้า เผยตัวตน จะไปไหนฮะ อุ้ยโอ อายะ เป็นฮันเตอร์เนี่ยมันระบาดจริงๆเลยนะ ลิ้นพงลิ้นพันตื่นเต้นพูดไม่ถูกแล้วเนี่ย โอ้ยแหลก เออ โอ้ย โอ้ โอ้โดนซะที ขออภัยนะครับเล่นกากไปหน่อย พอดีว่าผมเพิ่งกลับมาเล่น ได้ไม่นานก็เลยได้ล็อกอิน7วัน แล้วก็ได้ เป็น hunter มาครับ ก็เล่นได้ตาสองตาเองก็อาจจะ กากๆนะครับ โอ้แหลกมาก ช่วงการตีมันสั้นจังเลยอ่ะ โอ้ยทำไมช่วงการตีมันสั้นจังเลยอ่ะ รู้สึกเล่นยากๆ โอ้ ตอนนี้ก็ถือว่า นั่นแหละครับ ตอนนั้นเลย โอ้ยทำไมต้องมูลลี่ฆาตกรด้วยอ่ะ โอ้ my god เครื่องแหลกมาก โอ้ยนี่ก็ ขยันพับไม้จังเลยนะ อีกแล้วเหรอทำไมมีแต่ตัวอะไรเนี่ย มันแหลกอ่ะ อะไรเนี่ย แหลกจังเลยแหลกจังเลย ทุกคนจะเห็นว่าไม่แหลกแต่ผมว่ามันแหลกมากเลยนะ ที่นี่เขาขยันพับไม้เนาะ ปกติไม่โอ้โหพับไม้เก่ง แกจะพับทุกไม้ไม่ได้นะอีหลันจวน เอ้ยทำไมอ่ะมันไล่ยากอย่างนี้เนี่ย ไม่เยอะเหลือเกินนะ เฮ้ยทำไมทุกคนต้องมูลี่ฆาตกรอย่างนี้นะ อ๋อยังไม่โดนอยู่เหรอ โอ้ my god ทำไมเล่นยากอย่างนี้เนี่ย เอาไปไหนแล้วอะ โดนซะดิ ภาพไม้เก่งนะเราอะ อ่า แบบนี้ก็สวยสิคะ เอารันจวนคนเดียวก็พอแล้วมั้ง โอ้โอ้โอ้ โอ้โหมูลี่เก่งมูลี่เก่งแกเนี่ยนะ ฉันไม่ปล่อยให้แกรอดหรอกนะ ลั่นจวนที่รักของฉันนะ เป็นนักเก้าอี้สวยๆนะจ๊ะ ตอนนี้แบบรู้สึกว่าเล่นกากมาก อ่ะตายแบบค่า1 EA ไปแล้วนะจ๊ะแม่มาแล้วนะ แถวนี้มีคนอย่างนั้นเหรอ อ่ะ รอท้ายเกมก็ได้ค่ะ ลักกี้กาอยู่ไหนนะ ฉันได้ยินนะว่ามีคนเปิดกล่องอยู่แถวนี้ ฉันว่าหูฟังฉันดีมากนะ อ่ะ เก็บ3สวยๆได้ไงไม่รู้ เอ้าเฉยเลย เอ้าเฉยเลย อุ๊ย เฉยเลย ขอบคุณตาแดงด้วยนะคะ ที่ทำให้ดิฉันเก็บได้ถึง3คนแบบ งงๆ โอเคนะคะ วันนี้ก็ โอเค เลิกคลิปลุกเลิกคลิปลุกแป๊บนึง เลิกคลิปลุกก่อน โอเคนะคะ วันนี้เราก็ พอแค่นี้กันก่อนเนาะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ